นั่นชวนหน้าลายทางก็ไม่ไกลอยากไปจริงก็เปทางก็ไม่ไกลอยากไปจริงก็เป
เจ้า พระเจ้า
โอ้คณะไหนมานี่
โอ้โห
ไหนมานี่สวยๆลอยๆนั่นเลยบาท
โอ้ ไปซุ่มเหรอ ไปซุ่มเหรอ ไปซุ่มแต่งตัวเหรอ
ยังไงก็ไปไหวยาหม
โอ้โห
ยาหมอเมืองราชสีมา ท่านเป็นสติตัวรา
ไปซุ่มแต่งตัวจะไปไหน
คุณยาก็เป็นคนโบราณถึงปีก็ต้องมีงานก็มาเที่ยวกันมา
ไปไหน ไปหาที่นั่ง แล้วก็จะไปเลย
ก็เปก็มาเที่ยวกันมา
ไปหาที่นั่งก่อน
ก็เป
ที่นั่งอยู่โต๊ะไหน ไปเลยโต๊ะผู้ใหญ่ก่อนเลยไปเลย
อ้าวมาแบบไปจุ่มเป็น
พอผมเปิดโต๊ะอยู่ ทุกคนจะแตกตื่นนะครับ
เขาใหญ่แล้วก็อยู่ปากช่องจะนั่งนองแล้วไปส่องดู
อย่าแตกตื่นนะครับ ไปตามยกมือก่อนไปแล้วค่อยเข้าโต๊ะ
ไปเที่ยวน้ำตกเหวหยด
ครับ
ธรรมชาติเด็ดตาหินทองโอ้โห ทองนั่นเอียงหน้าลายตาก็ไม่ไกลอยากไปจริงว่าเปทางก็ไม่ไปอยากไปจริงว่าเปโอ้โห เอาไปแค่นี้น้องสู้นะคนโคราชนะ
ผมถือว่า
ไม่รู้ใครเป็นใครแต่งหน้าแต่งตาจำกันไม่ได้เลยกัน
ลงทุนมากเลยหายไปตั้งนาน ขอไปแต่งตัว ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เอาจบต่อเลยใครต่อมาเชิญครับ
ผมถือว่า กลุ่มนี้เป็นทีมเดียวกันหนึ่งรางวัล
พี่ต้าเปลี่ยนไป
นะ
พี่ต้าเปลี่ยนไป
นี่ โอเคเดี๋ยวเพิ่งนะอาจารย์นะ เดี๋ยวขอให้ทุกท่านถ่ายรูป ดีมทีม ที่จะมาชิงรางวัลในวันนี้ แล้วท่านจะจำไม่ลืมว่าใครวะ
ยายลอง
อ้าว ยายลองเอาเขาด้วย โอ้โห โอ้โห นะฮะหาที่นั่งก่อนนะเดี๋ยวไม่มีที่นั่งนะ
ตอนนี้ตกใจกัน
คณะหมอลำจำลองบันเทิงศิลป์ แถมระเบิดเถิดเทิงให้ทีหนึ่ง ผมถือว่าทีมนี้มาเป็นทีม นะ วันนี้ยายจำลองนี่อายุกระชากไวมากนะครับ ตอนนี้เหลืออายุประมาณสัก22นะฮะ ไปหาที่นั่งตรงนู้นก่อนนะครับไปก่อนนะครับเดี๋ยว
ก็ตอนนี้มี
ท่านที่เข้า
งานเยอะนะครับ
ประกวด นะ อุ้ยเอาอีกแล้ว สงสัยเดี๋ยวสโลงกูต้องหลุดสักวัน โอ้โห มาทีหลังนะแต่ดังตุ้มเลยนะ จำลองบันเทิงศิลป์ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับจำลองบันเทิงศิลป์เลยครับ ข้าวปลาไม่กินไปแต่งตัว คิดได้อย่างไร ข้าวปลาไม่กินแต่ไปแต่งตัว นะฮะ วันนี้เขาบอกข้าวไม่กินจะเอารางวัลอย่างเดียว นะครับกรุณาอยู่ในความสงบโปรดฟังอีกครั้ง <laughs> ไปนั่งอยู่โต๊ะพ่อผู้ใหญ่ก่อน นะครับใครโทรมาวะ นะฮะโจ้ใครรับสาย เดี๋ยวสักครู่นะดูก่อน ไอชีตเหรอ โจ้รับสายชีตหน่อยแมวใครอยู่ตรงนี้ รับสายชีตให้หน่อย คุยกับชีตหน่อย อ่ะ ลำดับต่อไปเราจะแจก โทรกับเดี๋ยวเราโทรกลับไปหาชีตหน่อยโทรกลับไปหาชีตหน่อยว่ามีอะไร นะฮะ มี เอาเบอร์คนอื่นโทรไปหาชิด เอามาเงินรางวัลมา อ้าวอยู่นี่เงินปากกาอยู่นี่ นะครับ โอ้โห มันจะคุ้มค่ารางวัลไหมเนี่ยชุดข้างหลังอ่ะจำลองบันเทิงศิลป์นี่ลงทุนค่าชุดเช่า นะคุ้มไหม เพิ่มโต๊ะแล้ว จากเดิมทีคิดว่าโต๊ะจะเหลือ ปรากฏว่าโต๊ะไม่พอ สั่งเพิ่มอีก นะครับ วันนี้สั่งโต๊ะเพิ่มอีกนะครับ ก็ยังมี ทีมงานของทางลุงพลที่กำลังเดินทางตามมาหรือเปล่าไม่มีใครมีเบอร์ชิดโทรหาชิดที นะ อ้าวเงินไม่เอาใช่ไหม เอารางวัลไหมครับ
เอา
เอารางวัลต้องนั่งก่อนนะครับกรุณานั่งที่เก้าอี้ของตนเอง รู้สึกว่าจำลองบันเทิงศิลป์นี่จะกระชากเรตติ้งไปอยู่ข้างท้ายหมดเลย นะฮะ วันนี้ทุกคนมีความสุขนะ ผมอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ นะฮะ เมื่อกี้เบาชิดโทรมายังไง อ้าวทำไมอ่ะ อ๋อกำลังมานะครับทุกท่านครับลุงพลกำลังมากับเบาชิดนะฮะเดี๋ยวตีโต๊ะข้างหลังเลยนะครับพยายามหลบเตาไฟหน่อยนะฮะโต๊ะนั้นคงจะต้องเป็นของลุงพลแล้วล่ะ นะครับมาทีหลังต้องนั่งข้างหลังครับ นะครับ เดี๋ยวรอเงินรางวัลนิดนึงมาเล่นเกมกันหน่อยครับ นี่ซองเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ มา แขกผู้มีเกิบทุกท่านครับ รปภ ตำรวจ ช่วยเอาคณะวงข้างหลังออกไปที <laughs> ไม่สนใจ วันนี้นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเสียอนาคตไปแล้ว บัดนี้มีผู้ชายคนหนึ่งได้เสียอนาคตไปเรียบร้อยแล้วเพราะไปหลงคารมของต้นอ้อ นะครับวันนี้ผมจำเขาแทบไม่ได้เลยนะครับ ผมคิดว่าสาวน้อยที่ไหน ทำไมมันสวยงี้วะ นะฮะ ก่อนจะทำนี่คิดไหมเคยถามพ่อแม่หรือยังว่า ทำลงไปแล้วเนี่ยกลับบ้านได้ไหม ถามบอสหรือยัง เดี๋ยวบอสก็บอกว่าโอ้โหลูกลงทุนขนาดนี้ นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ต้าทีนะฮะ พี่ลิต้าของเรานะครับพี่ลิต้ายิงขึ้นเลยนะครับพี่ลิต้า โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย นะ สุดยอดนะฮะผมจะบอกให้นะ ทุกอย่างคือการแสดงนะครับพี่น้องใช่ไหมครับพี่ต้า ทุกอย่างคือการแสดง หรือว่าจริงวะ นะทุกอย่างคือการแสดงนะครับ อ๋อมีคนบอกผมว่าวันนี้พี่ต้าได้ค้นพบตัวเอง วันนี้พี่ต้าได้ค้นพบตัวเองแล้วนะฮะ แสดงว่าโต๊ะหลังจะไม่เอาเงินรางวัลอุตส่าห์นับซองมาเนี่ยนะไม่เอาเงินรางวัลนะ มาเล่นเกม มาเล่นเกม อ้าวไม่เล่นเว้ย
เห็นแล้วแบบ
เล่นไหม
เล่น
ตังเอาไหม